นี่คือเพลงรักเพลงแรกที่ร้องให้เธอจากใจ
สนับสนุนโดยสาหร่ายมาชิตะ
กลับเข้าสู่รายการ Music All Around นะครับสำหรับวันนี้ครับแขกรับเชิญนะครับขอบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นสุดยอดนักแต่งเพลงนะฮะอีกท่านหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเรามาพูดคุยแล้วก็พบกับเขากันเลยดีกว่าครับคุณฟองเบียร์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
หน้านิ่งเหมือนเดิมเลย
<laughs>
<laughs> วันนี้ขออนุญาตพูดคุยเกี่ยวกับอาชีพ
ครับ ครับ
นักแต่งเพลงนิดนึงแล้วกันนะฮะแต่ว่าขอย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยดีกว่า
ครับ ครับ
นะฮะอยากทราบจริงๆว่าทำงานด้านแต่งเพลงเนี่ยมากี่ปีแล้วครับ
ถ้า ถ้าเป็นสายอาชีพเขาเรียกว่าอาชีพแบบมีเงินเดือนที่แบบไม่นับเล่นสนุกสนุกก็ปีนี้น่าจะเข้าปีที่สิบห้า
ครับ สิบห้าปี
ครับ
ก็คือเริ่มต้น
อืม
รับเงินเดือนกับการแต่งเพลงเนี่ยมาสิบห้าปีแล้ว
ใช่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 
แต่ว่าถ้าเอาเริ่มจริงๆเลยเนี่ยย้อนไปเลยเนี่ย
ถ้าเริ่มจริงๆน่าจะประมาณสิบเก้า
สิบเก้าปีตอนนี้คุณฟองเบียร์อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ สามห้าครับ
สามสิบห้า สิบเก้าปีเริ่มตั้งแต่อายุสิบห้า
สิบกว่ากว่าน่าจะแถวๆนั้น
สิบหก ประมาณนั้นใช่ไหมฮะอายุสิบหกปี
ใช่ ตั้งแต่เป็นเด็กมัธยมอะ
เหรอฮะ
ใช่
คือตอนนั้นนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือคือจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากที่บ้านเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกกับพ่อแล้วแล้วเราเนี่ยเวลาทะเลาะกับพ่อเราชอบเขียนไดอารี่เขียนไดอารี่ถึงคุณย่าที่เสียไปแล้ว
ครับ ฮะ
แต่เนี้ยเวลาเราเขียนไดอารี่เนี่ยเราเขียนแล้วเราก็เล่นเปียโนไปด้วยเราเขียนไปด้วยซึ่งตอนเด็กเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันเรียกว่าการแต่งเพลง
ครับ อ๋อ
คือเราไม่เคยรู้ว่ามันคือการแต่งเพลง
คือมันมาโดยโดยโดยธรรมชาติ
ใช่ ใช่ใช่เราไม่รู้เลย
คือเราไม่ได้คิดเลยว่าเราเป็นนักแต่งเพลงเราไม่ได้คิดว่าจะโตขึ้นมาเป็นนักแต่งเพลงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราแค่เขียนเรื่องราวลงในไดอารี่แต่ชอบเล่นดนตรี
ใช่ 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 ใช่ใช่ ระบายไปใช่ ใช่ก็นั่งเล่นเปียโนแล้วเขียนไปเรื่อยคือเขียนเรื่องเวลาเลยวันเนี้ยทะเลาะอะไรกับพ่อมานู่นนี่นั่นจนวันหนึ่งเพื่อนมาบ้านแล้วเพื่อนมาเจอไอ้สมุดไดอารี่เนี่ย
อ่า ฮะ ฮะ ครับผม
แล้วเพื่อนก็ถามมันสมุดอะไรวะ
อ่า
เขียนแล้วไปเยอะแยะเลยก็บอกว่าเขียนคุยกับย่า
ฮะ เออ
มันก็บอกมึงคุยยังไงวะ
อืม
ก็นั่งเล่นเปียโนเหมือนนั่งเล่นเปียโนให้ย่าฟังรูปย่าอยู่หลังเปียโน
ครับผม
เพื่อนก็ทักขึ้นมาว่าเฮ้ยมึงแต่งเพลงเป็นเหรอ
อ่า
เราก็เลยบอกอ๋อเหรอมันคือแต่งเพลงเหรอวะคือคือคือเราไม่ได้คิดไง
งั้นก็แปลว่า อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยจริงๆว่าเฮ้ยการที่เราพูดคุยกับคนคนหนึ่งที่เรา
ใช่ใช่ อืม อืมอืม
นับถือใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ด้วยเสียงดนตรีผ่านเปียโนเนี่ย
ใช่ ใช่
มันก็คือการแต่งเพลงนั่นเองแต่ว่าเพื่อนคนนั้นเป็นคนจุดประกายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วเพื่อนคนนั้นตอนนี้ไปไหนแล้วครับ
ก็ทำอยู่หนังสือกีฬาสักเล่มหนึ่ง
อ่า
<laughs> เป็นบกแล้วอืม
โอ้โหก็เป็นคนที่จุดประกายให้คุณฟองเบียร์นะฮะรู้ตัวเอง
อ่า
ว่าเฮ้ยเออว่ะสรุปแล้วเราก็สามารถแต่งเพลงได้
แต่จริงๆตอนนั้นอ่ะกับเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้เป็นมือกลองในวงนะคือในเราก็ซ้อมดนตรีกันในในวงกับเพื่อนๆนั่นแหละคนนี้เป็นมือกลอง
ครับ ฮะ
จะมาซ้อมดนตรีที่บ้านนั่นแหละแล้วเขามาเห็นในไดอารี่เล่มนี้หลังจากนั้นเวลาซ้อมมันเขาก็เลยลองให้เราแต่งเพลงกันเองในวง
อ๋อ ครับผม
คือมันจะแบบคือวงดนตรีของเด็กมัธยมอ่ะมันรวมเด็กสี่ห้าคนความชอบมันไม่เหมือนกันคนนึงชอบเพลงฝรั่งคนนึงชอบเพลง
ฮะ
mass เลยคนนึงชอบเพลงเพื่อชีวิตเลย
ครับ
แล้วมันก็จะหาจุดที่แบบมาแชร์เพลงแกะกันนะไม่ลงตัวไอ้นี้จะเล่นฝรั่งไอ้นี้จะเล่นเพื่อชีวิต
ฮะ เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นอ่ะในวงอ่ะก็จะเป็นเพลงที่แต่งเองแล้วเพื่อนก็ลองให้เราแต่ง
คือตัดปัญหาในการว่าเฮ้ยไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
เราเล่นเพลงของเราอันนั้นก็เป็นการสร้างวงดนตรีที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมฮะ
ใช่ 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 ใช่แต่ก็ก็ก็ตามกาลเวลาพอเรียนจบก็แยกย้ายแต่ว่าในช่วงนั้นอ่ะเราก็ทำกิจกรรมเนี้ยกันค่อนข้างเข้มข้น
โด ครับผม เออถ้าอย่างนั้นเพลงแรกที่แต่งก็คือน่าจะเป็นเพลงของวงของพี่ฟองเบียร์เอง
ใช่ซึ่ง ซึ่งมัน ซึ่งมันเป็นเพลงที่ไม่รู้เรียกว่าเพลงหรือเปล่าเพราะมันไม่มีใครตอบถูกว่ามันชื่ออะไรเพลงชื่ออะไรก็ไม่มีแต่แต่อยากจะเขียนแบบเนี้ย
ฮะ
แล้วก็เล่นแบบเนี้ยก็เล่นไปให้หมดชั่วโมงห้องซ้อมไป
เออแล้วเนื้อหาเนี่ยที่แต่งตอนนั้นเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ คือมันก็จะเป็นเรื่องเหมือนอารมณ์ประมาณแบบแต่งให้พวกเพื่อนๆในห้องไอ้นี่แอบชอบไอ้นี่ไอ้นี่แอบชอบไอ้นั่น
ฮะ
อะไรกันอย่างเงี้ยคือเหมือนเขียนแกล้งกันใช่แล้วเวลาสมมติเราแต่งเพลงให้ไอ้เพื่อนคนเนี้ยเวลาไปซ้อมดนตรีก็จะเอาไอ้เพื่อนคนนี้มานั่งในห้องซ้อมด้วย
อ๋อก็คือเป็นเรื่องเล่นๆครับผม
มาฟังว่าเนี่ยเพลงเนี้ยเรื่องของมึงนะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนั้นก็คือเรื่องเรื่องราวในอดีตนะครับว่าเฮ้ยมีการเล่าเรื่องให้กับ
อ่า อืม
คุณย่า
ใช่
ได้ได้ฟัง
ใช่
แล้วก็มีเพื่อนมาจุดประกายว่าเฮ้ยอ่าเนี่ยแหละเป็นการแต่งเพลงแล้วนะแล้วก็เริ่มทำกับวงดนตรีสมัยมัธยมกับเพื่อนๆแล้วที่พอมาคิดว่าจะทำจริงๆจังๆเนี่ยตอนไหนครับพี่
อืม อืม ใช่ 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 อืม คือทำจริงจังๆเนี่ยมันเริ่มจากตอนเมื่อก่อนเนี่ยซ้อมมันแถวสามแยกนนท์ซ้อมกันอยู่แถวเมืองนนท์แล้วก็ช่วงหนึ่งก็ย้ายไปซ้อมแถวประตูน้ำ
ครับ ฮะ
ชื่อห้อง Music Boom ซึ่ง Music Boom เนี่ยเมื่อก่อนเป็นห้องซ้อมที่ดีสุดละในในยุคนั้นคือดีที่ดีที่สุดในในความคิดหลายๆคนละพอเราเข้าไปในห้องซ้อมเนี่ยสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นคือบอร์ดบอร์ดที่มันติดอยู่เป็นรูปว่าศิลปินใครมาซ้อมบ้างเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
คือเรียกว่า top สิบเมืองไทยน่ามาซ้อมที่นี่เจ็ดแปดคน
โอ้โห
ห้องเนี้ย พี่ป๊อตหรือว่านูโว
ฮะ
ไมโครทุกคนมาซ้อมนี่หมด
ครับ
พี โอ พี โซฟเตอร์ซิกซ้อมนี่หมดแล้วเราไปซ้อมแล้วก็เจอพวกรุ่นใหญ่มานั่งรอกันซีรีส์ฟงซีรีส์ฟูคือมานั่งซ้อมที่นี่กันหมด
ฮะ ครับผม
เราก็เลยแบบเฮ้ย ไม่ไม่อยากเล่นสนุกแล้วอะ
ฮะ
อยากเล่นแล้วแบบ เป็นอาชีพแบบพวกพี่เขาเพราะว่าห้องซ้อม Music Boom เนี่ยณยุคนั้นอะมันค่อนข้างแบ่งชนชั้นวรรณะนิดนึงนะ
ยังไงครับ
ห้องซ้อมจะมีสามห้อง
ครับ
ห้องถูกห้องกลางและห้องแพงสุดห้องแพงสุดจะอยู่ข้างในเลยค่อนข้าง exclusive เลยคือเด็กเด็กกะโหลกกะลาอย่างเรานะหมดสิทธิ์มีตังก็เจอเผลอไม่ให้เล่นด้วยห้องนั้นอะ
ก็มีศิลปินระดับท็อปๆฮะ อ๋อ
อะไรอย่างนั้นอะ
ครับผม
เราก็แบบเห็นพวกพี่พวกนี้มาอย่างสมัยก่อนเราจะเห็นพี่แมวจิรศักดิ์บ่อย
ครับผม
พี่แมวมานั่งรอพี่แมวก็ได้เข้าห้องนั้นเห็นโซฟเดอร์ซิกมานั่งก็ได้เข้าห้องนั้นแบบอยากเข้าห้องนั้นอะอยากซ้อมห้องนั้นบ้างอะ
ฮะ เออ เออ
ก็ไปนั่งห้องซ้อมเรื่อยๆจนสุดท้ายเจ้าของห้องซ้อมชื่อคุณปั้น
ครับ
ทุกวันนี้ก็ก็ยังรู้จักกันอยู่ตอนนี้คุณปั้นขายของอยู่สยามละ
ครับผม
ก็ก็รู้จักกันอยู่ก็เลยบอกว่าให้พี่ปั้น อยากซ้อมห้องนี้บ้างอะ
ฮะ
เขาก็บอกว่า ดูวงมึงเล่นแล้วอย่าเลยเสียมันเสียของอะของมันแพงอะห้องนั้นอะอะไรเงี้ย
อ้าว
<coughs> คือคุยคุยกันจนแบบว่า ช่วงนั้นพี่ปั้นเขาอยากทำอยากทำอัลบั้มส่วนตัวเขา
ครับ
เป็นอินดี้แบบไม่ได้ไม่ได้มาขายอะไรหรอก
อ่า
แต่เขาก็ให้คนที่มาซ้อมที่เนี่ยเป็นคนร้องให้ทั้งพี่ปิงปองโซเตอร์ซิกให้ทั้งโอมโอมคือมือเปียโนบอดี้สแลมปัจจุบันเนี่ยให้ทั้งโอมร้องให้พี่ป้อมออโต้บานให้ใครร้องเต็มเลยแล้วเขาก็บอกว่าไอ้เพลงที่เขาก็ถามผมว่าไอ้เพลงที่วงมึงมาซ้อมๆมันเป็นเพลงอะไรวะเพราะมันเราแต่งเองอะ
ครับผม ฮะ ครับ
เขาก็เลยบอกให้เราเป็นคนแต่ง
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะอยู่มห้ามหกเอง
ครับผม
ก็ให้เราเริ่มแต่งเพลงโดยที่คนมาร้องให้เราเนี่ยโหตอนนั้น เอ็กซ์ แอล Step ดังมากเหนื่อยใจ
ดังครับ
แต่ปุ๊ก เอ็กซ์ แอล Step ที่ร้องเพลงเหนื่อยใจก็มาร้องเพลงที่เด็กมห้าแต่งเนี่ย
ฮะ
เนี่ยโซเตอร์ซิกก้อนหินละเมอก็อย่างดังโซเตอร์ซิกก็มาร้องเพลงที่เราแต่งให้
ครับ ก็แปลว่าพี่ปั้นเอาผลงานของเราเนี่ยไปกระจายให้กับศิลปินที่มาซ้อมที่มิวสิกบูมในตอนนั้น
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นไหมฮะ ตกใจไหมครับว่าเฮ้ย
ตื่นเต้นเลยเราเราไปนอนอยู่นั่นเลยบ้านช่องไม่กลับเลย
ฮะ ครับผม
คือคือยินดีจะออกจากบ้านตัวเองมาเลย
เพราะว่าอยากที่จะแต่งเพลงให้กับพี่ๆศิลปินเหล่านั้น
ใช่ใช่แล้วแล้วคนพวกนี้ร้องใช่
แล้วก็มีพี่ๆศิลปินที่แบบ โอ้โห ตอนนั้น เอ็กซ์ แอล Step นี่ต้องบอกเลยนะฮะ
ใช่ดังตอนนั้นดังมาก
สุดยอดมากๆ แล้วก็มี Soul After Six ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหอันนี้ก็เป็น
ใช่
อัลบั้มในใจของหลายๆคนเลยทีเดียว
ใช่ ใช่
มห้า อ่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นต้องขอบคุณพี่ปั้นนะครับ
ใช่
ที่ทำให้พี่ฟองเบียร์
อืม
ได้มีจุดเริ่มต้นแบบจริงๆจังๆ
อืมอืมอืม
แล้วพอถัดจากนั้นมาเป็นยังไงต่อไปพี่
หลังจากนั้นก็พอเริ่มแต่งเพลงได้เรื่อยๆเสร็จปุ๊บพอเข้ามหาลัยก็มีการประกวดแต่งเพลง
ครับ
อ่าเป็นโครงการจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นโครงการที่ให้แต่งเพลงให้ให้เยาวชนมีสำนึก
ครับ
รักในในประเทศไทยของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยไปลงสมัครประกวด
ฮะ อ่า
แล้วก็ส่งไปไม่ได้คิดอะไร
ครับผม
กลับมาบ้านไม่กี่วันเขาโทรกลับมาบอกว่าเดี๋ยววันประกาศรางวัลมาด้วยนะคะแนนเอกฉันท์คุณได้ที่หนึ่ง
โอ้
เราก็เฮ้ยได้ที่หนึ่งเลยแล้วตอนนั้นอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นอ่ะทองน่าจะบาทประมาณ สี่พัน ห้าพัน แต่รางวัลที่หนึ่งอ่ะคือเป็นเงินสด
ครับ
หนึ่งแสนบาท
โอ้โห
คือถ้าเทียบกับราคาทองตอนนั้นอ่ะหนึ่งแสนบาทมหาศาลมาก
เยอะมากฮะ
เราแบบตกใจมากเฮ้ยหนึ่งแสนบาทเลยอ่ะ
อยู่แค่มหาลัยปีหนึ่งปีสองอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
ใช่ใช่ประมาณปีสองปีสองขึ้นปีสามมาแถวแถวเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยหนึ่งแสนบาทคุณได้นะ
ฮะ เออ ครับ อืม
ให้ให้มารับที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ครับผม
เราก็ไปพอไปเสร็จปุ๊บเราก็เลยเอาโปรไฟล์เนี่ยที่เราชนะประกวดแต่งเพลงเนี่ย
ครับ
ไปเดินสมัครตามค่ายเพลง
อ่า
ทุกค่ายเมืองไทยคือมีค่ายไหนไปไปยื่นหมด
ครับผม
ไม่มีใครเอาเลย
เฮ้ย
เพราะว่ามันไม่ใช่เพลงขายอ่ะมันเป็นเพลงซีเรียสอ่ะ
เอาแต่คุณได้ที่หนึ่งในประเทศแล้วนะ
ใช่ ใช่แต่เพลงมันซีเรียสไงครับแค่ไปสมัครที่ อาร์ เอส
ครับ
เอาเอาแฟ้มเนี่ยไปยื่น
ฮะ
แกรมมี่ก็ไปยื่นคือไปยื่นหมดเลยพอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บพี่พี่นักแต่งเพลงคนหนึ่งในห้องนั้นเขาก็พูดว่าเฮ้ยเพลงเพลงแบบนี้โอเคนะมันเหมาะสมกับการการสร้างภาพลักษณ์
ครับ ครับผม
แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับตลาดแล้วเราเจอคำถามกลับมาคำหนึ่งเขาบอกอ่ะอย่างงี้ถ้าเขียนเพลงแบบนี้เป็นอ่ะเขียนแบบนี้ได้ป่ะชกดุกชกดิกบอกไม่ไม่เข้าใจ
ฮะ อ่า
<laughs> ไม่เข้าใจซึ่งแม่งคนละเรื่องอันนี้เลย
อ่า ครับผม
เราก็เราก็เออเออไว้แป๊บนึง
ฮะ
หลังจากนั้นเรากลับมาสองสามวันอยู่ดีเขาก็ส่งข้อความมาเรียกเราให้เข้าไปลองทำงาน
ครับผมที่ไหนครับ
นั่นแหละ ที่ อาร์ เอส
ที่ อาร์ เอส ก็แปลว่าที่แรกที่เป็นบริษัทใหญ่ก็คือ
ใช่ แต่ไม่แต่ไม่มีเงินเดือนเนี่ย
ทำงานที่ อาร์ เอสไม่ให้เงินเดือน
อ่า ไม่ยังไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ให้คือเข้าไปลองทำ
อ่าเข้าไปลองทำแล้วลองอยู่นานไหมพี่
ครับ ปีกว่าๆแล้วก็แล้วก็พี่ที่เขาเป็นคนดูแลเราอยู่ที่
ฮะแล้วก็
อาร์ เอส ย้ายมาแกรมมี่
ก็ย้ายตามพี่เขามาด้วย
ใช่เขาเขาย้ายมาแกรมมี่เสร็จเขาก็บอกว่า เฮ้ยเห็นผมอยู่มาปีกว่าผมไม่มีเงินเดือนคือจริงๆมันกึ่งเป็นฝึกงานด้วยแหละคือผมลาออกจากมหาลัยมาแล้วผมไม่บอกพ่อแม่
ครับ ครับผม
คือลาออกจากมหาลัยแล้วก็มาอยู่ที่ อาร์ เอส เลย
โอ้โห
โดยที่ไม่มีเงินเดือน
แปลว่าเรามั่นใจในในในการในการที่จะแต่งเพลงเราชอบในสิ่งสิ่งนี้
คือเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำอาชีพอื่นเราอยากทำแต่อาชีพนี้
ฮะ ฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าไหนๆก็ได้เข้ามาละก็ก็ไม่อยากให้มันหลุดไปก็วันวันนั้นมันเป็นวันที่แบบเลือกเลยระหว่างเรียนให้จบไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาจริงจัง
ครับ ครับ
หรือว่าช่างมันไม่เรียนแล้วเว้ย
จริงจังเลย อ่า
เราออกจากมหาลัยเองเราไม่บอกใครเลยที่บ้าน
ครับผม
ออกไปเลย
โอ้โหอันนี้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 ต้องเอ่อแล้วแต่ความสามารถส่วนบุคคลนะ
แล้วแต่ แล้วแต่ต้องแล้วแต่
<laughs> ใช่ต้องแล้วแต่นะครับ
ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ทำตาม
ใช่ก็คือแล้วแต่ว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีสามารถที่จะสร้างรายได้หรืออะไรได้ก็แล้วแต่
อืม อืมอืม
อันนี้แล้วแต่จริงๆนะฮะ
แต่ว่าปีกว่านั้น รายได้ ถ้านับเป็นเดือนนะตลอดหนึ่งปีเนี่ย
ฮะ
ไม่ถึงสามพันนะ
ก็คือใช้ไอ้แสนนั่นนะที่ได้รางวัลมา
แสนหนึ่งแสนหนึ่งหมดแต่วันแรกแล้ว
<laughs> เอาเอาไปซื้ออะไรครับ
<laughs> คือออกมาเนี่ยก็ไปจ่ายพวกค่าห้องอัดสตูคือตอนไปอัดเสียงอ่ะไม่มีตังค์ไงเป็นนักเรียนอ่ะ
ฮะ เออ ครับ
ก็ติดตังค์เขาไปก่อน
เอาไปจ่ายคืน
คือรู้จักกันใช่จ่ายคืนแล้วก็ เหมือนลูกกตัญญูนะก็แบ่งพ่อแม่ครึ่งหนึ่งห้าหมื่นเอาครึ่งหนึ่งให้พ่อแม่เลย
ครับ อ๋อโอเค
แล้วอีกส่วนส่วนหนึ่งก็ไปจ่ายจ่ายพวกเพื่อนที่มาช่วยร้องคอรัส
ครับ
จ่ายค่าเจ้าห้องอัดเขาคิดเท่าไหร่จ่ายไปจ่ายมาก็เหลือตังค์หมื่นเดียว
อ่า
ก็ใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
โหแปลว่าหนึ่งปีที่ฝึกงานก็ลำบากลำบนแสนเข็ญอยู่
ใช่ใช่ ใช่
ต้องออกจากบ้านทุกวันด้วย
ใช่
โอ้โห
ใช่
สุดยอดมากฮะสุดยอดมากฮะแล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยเขาอยากจะแต่งเพลงเนี่ยมันต้องมันต้องเริ่มยังไงฮะการแต่งเพลงเนี่ย
คือการแต่งเพลง คือจริงๆผมว่ามันมันอาจจะไม่ได้มีหลักจนเป็นสากลว่าถ้าแต่งแบบเนี้ย
ครับ
คือคือเพลงดีหรือเพลงไม่ดีคือเพลงมันมีแค่ชอบกับไม่ชอบ
ครับ
มันมันไม่มีดีกับไม่ดีคนแต่งเองเสร็จก็ดีสำหรับเขาละ
ฮะ
อาจจะไม่มีใครชอบเลยก็ได้แต่มันดีสำหรับเขาเพราะฉะนั้นผมว่า
ครับผม
อย่างแรกเลยคือต้องเป็นคนที่ ลำดับความคิดตัวเองให้ได้อะแล้วก็ผมเคยพูดกับกับกับหลายๆคนว่าการแต่งเพลงจริงหลักง่ายมากคือถ้าเป็นคนพูดรู้เรื่องแต่งเพลงได้เลย
ฮะ
คือถ้าพูดไม่รู้เรื่องอ่ะไม่ต้องแต่ง
เออ
แค่นั้นเลย
โอเคก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เก่งในเรื่องของการพูด
ใช่
ไปฝึกซะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยแต่งเพลง
ใช่ คือคือหลักง่ายๆสำหรับผมอะคือผมคิดแค่ว่าเพลงหนึ่งเพลงอะสมมุติว่าถอดถอดรหัสคำว่าเพลงมาเพลงหนึ่งเพลงโดยมาตรฐานส่วนใหญ่ประมาณสี่นาที
ฮะ ครับผม
ก่อนที่จะ ครบสี่นาทีเริ่มต้นมาก็มี intro แล้วเป็นดนตรีปัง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 
ฮะ
อ่ะเริ่มร้องท่อนแรก
ครับ
ไปท่อนสองไปท่อนฮุก
ครับ
แล้วก็ไปท่อนสี่สี่เสร็จแล้วก็กลับมาท่อนฮุกอีกซึ่งซึ่งกลับมาเรื่องเดิมหมดละแล้วเดี๋ยวก็มีโซโล่โซโล่เสร็จก็กลับมาฮุกอีก
ฮะ อ่า ครับ
ฮุกเสร็จเป็นดนตรีออกอีกเนื้อมันจริงๆแค่นาทีนิดๆเอง
เออ
ในสี่นาที
คือเราก็วนเวียนวนเวียนมันอยู่
สมมุติเออ ใช่จริงๆเนื้อหามันอยู่แค่หนึ่งนาทีนิดๆเอง
เออ
คือเราสมมติว่าเราอยากจะเล่าเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเช่นบอกเราจะนั่งเรื่องที่เรามาคุยกันวันเนี้ย
ครับ
ถ้าเราออกไปจากตรงเนี้ยแล้วเราไปเล่าให้คนคนหนึ่งฟังบอก เนี่ยวันเนี้ยมาคุยกับพี่คนนี้นะเรื่องนี้นะ
ฮะ
เราเล่าไปห้านาทีแล้วเพื่อนบอกมึงพูดอะไรวะ
อ่าจริง
นั่นน่ะไม่รู้เรื่องละ
ถูกไหมฮะ
เพราะเพลงจริงมันอยู่แค่นาทีกว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่องเขียนไม่ได้แล้ว
คือจริงๆวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอเพื่อนหลังจากนี้ผมก็คงบอกให้วันนี้ไปเจอพี่ฟองเบียร์มาด้วย
อืม อะไรอย่างนั้นนะ
แล้วก็ได้พูดคุย
คือถ้าเรารู้เรื่องภายในไม่เกินห้านาทีเนี่ย
ฮะ
มาเขียนมาเขียนลงกระดาษแป๊บเดียวก็เป็นเพลงได้ละ
อ่ะอันนี้ฟังเลยนะครับถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองสามารถพูดรู้เรื่องแล้วก็เล่าเรื่องให้เพื่อนสนุก
อืม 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 อืม
enjoy ได้ยกตัวอย่างเหมือนพี่โน้ตอุดมเห็นไหมเขาก็จะแต่งเพลงของเขาได้คือเขียนอะไรของเขาได้ไปเรื่อยเรื่อยๆเลยนะฮะ
ใช่ อ่า อืมอืมอืม คนพวกนี้เขียนเพลงดีนะถ้าเขาจะเขียนนะผมคิดว่า
ฮะ
โน้ตอุดมนะเน็กอะไรพวกเนี้ยผมว่า
เพราะระดับความคิดเขามันแบบปุ๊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 บใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่เขารู้ว่าเขาจะพูดอะไรอะส่วนใหญ่คนเป็นพิธีกรเขียนเพลงดีแต่เขาไม่ค่อยมาเขียนกันแต่เวลาเราเห็นเขาทำเราเห็นเขาทำได้ดีทุกครั้ง
เออ ครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ฟองเบียร์แนะนำนะครับแล้วแต่งเพลงตอนนั้นไปฝึกงานอะจากเพลงที่เราสไตล์เราที่ตอนนั้นดูซีเรียส
อืม อืม อืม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 
ไม่ใช่เพลงขาย
อืมอืมอืม
พอฝึกงานไปแล้วมันมันซึมซับไหมฮะว่าเฮ้ยมันต้องมีเทคนิคอะไรในการที่จะทำเพลงที่แบบเฮ้ย
มันอืม
มันถูกจริตกับคนฟัง
มันก็เริ่มมันก็เริ่มมีการเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาทำงานไปเรื่อยเขาก็เหมือนมีการสอนงานกันอะ
ครับ
เพลงประเภทนี้ควรจะเขียนแบบนี้เพลงประเภทนี้อยากอยากให้ใครฟังแต่งมาเพื่อเพื่อให้คนคนเดียวฟังหรือเปล่า
ครับ ฮะ
เพลงนี้แต่งมาแล้วคนจะชอบหมดทั้งประเทศหรือเปล่า
ครับ
เพลงนี้แต่งเข้ามาแล้วแบบไม่มีใครฟังเลยเข้าใจอยู่คนเดียวหรือเปล่า
อืม
ซึ่งแต่ละเพลงอะมันมีฟังก์ชันของมัน
ครับผม
ในสำหรับผมไม่มีอะไรผิดเลยเมื่อก่อนมันเป็นอัลบั้มใช่ไหมยังไม่เป็นซิงเกิล ในหนึ่งอัลบั้มมีสิบเพลงสิบเพลงเนี่ยถ้าพูดแบบเดียวกันหมดเนี่ยคือจืดชืดมากอัลบั้มนั้นห่วยเลย
ใช่ ถูกต้อง
เพราะนั้นเขาจะบอกว่าหนึ่งอัลบั้มสิบเพลงมันเหมือนตู้น้ำเหมือนตู้น้ำในร้านโชห่วยอ่ะในหนึ่งตู้อ่ะมันมีทั้งน้ำเปล่าเครื่องดื่มชูกำลังมีทั้งแอลกอฮอล์มีทั้งน้ำอัดลมมีอะไรหมดเลย
ครับ ครับ
เนี่ยเขียนให้เขียนให้มันได้สิบสิบแบบในหนึ่งอัลบั้ม
หลายรสชาติให้ได้หลายรสชาตินะฮะ
ใช่ ซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยเพลงที่มันน่าจะดังที่สุดคือเพลงที่แต่งออกไปแล้วคนชอบทั้งประเทศ
ฮะ
แต่ถ้ามันมีแบบนี้ทั้งอัลบั้มอ่ะมันจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
ครับผม
ใช่แต่ว่าถ้ามันมีแบบบางอันบ้างอ่ะเราเราถ้าสมมุติย้อนกลับไปอัลบั้มเก่าๆเลย Extreme วง Extreme เด็กอาจจะไม่ไม่ได้รู้จักมากแล้วเพราะเก่าแล้วแต่ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าของเพลง More Than Words
ครับ
หลายๆคนจะรู้จักเพลง More Than Words จริงๆ Extreme เป็นวงที่ค่อนข้าง
ฮะ
heavy
อืม
ทั้งทั้งอัลบั้มมันเดือดมากแต่
ฮะ
More Than Words นี่คือคือคือฉีกหวานไปเลยแล้วกลายเป็นว่าถามว่าอันเนี้ยคือ
มาตัดเลย ฮะ
Extreme ไหมมันไม่ใช่มันไม่ใช่
ครับ
Extreme เลยแนวแบบเนี้ยแต่มันคือเพลงที่ดังที่สุดตั้งแต่ Extreme เคยมีเพลงมา
ก็เป็นเพลงที่
ใช่
ตอบโจทย์
ใช่อะไรอย่างนั้น
ใช่ไหมฮะว่าเอ้ยในหนึ่งอัลบั้มน่าจะมีเพลงอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นเรียกว่าศิลปินก็สมองความต้องการของตัวเองได้แต่ว่าก็ต้องตอบโจทย์คนฟังด้วย
ใช่ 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 ใช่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  ใช่ใช่
นะฮะจำได้หรือเปล่าพี่ว่าเพลงแรกเลยจริงๆที่ ที่แบบเป็นชิ้นงานที่ออกมาแบบที่ไม่ใช่เป็นงานแบบฟังกันเองในหมู่ศิลปินหรืออะไรตอนที่พี่แต่งตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืม
เป็นศิลปินคนไหน
พี่ปิงปองโซเตอร์ซิกแต่ว่าเป็น เป็น rare item มากเรายังไม่มีเลย
นะฮะ
คือมันเป็นอัลบั้มที่พี่ปั้นนะเขาอยากทำแล้วขายเองแบบอินดี้แล้วเพลงเนี้ยไปขึ้นชาร์ตไปขึ้นชาร์ตอยู่ในอยู่ใน
อ่าอันนั้นน่ะ
A-Time ด้วยตอนที่เราแต่งตอนม
ครับ
ห้าเนี่ยอยู่ขึ้นชาร์ต
อ่า
A-Time แล้วเราตกใจมากพี่ปั้นเอาชาร์ตให้ดูเราแบบเฮ้ย
โอ้โห
กูอยู่เด็กมัธยมแต่งเพลงติดชาร์ต A-Time เลยวะ
เออตอนนั้นเอไทม์นี่สุดยอดมากนะฮะ
คือคือเราใช่ใช่ติดอยู่ในไม่ Green Wave ก็อะไรสักอันเนี่ยอยู่ในฝั่งเพลงฟังเขา
ครับผม
มันชื่อเพลงในคืนรักซึ่งเราหาซีดีแผ่นเน็ตยากมากเราอยากได้อยู่
ฮะ ก็ถ้าใครมีนะครับติดต่อมาที่พี่ฟองเบียร์นะฮะซึ่งตอนนี้เป็นผู้บริหารค่าย
อืม
เพลงแล้วด้วย
YouTube YouTube ไม่มีเมื่อก่อนปีที่แล้ว YouTube มีเพลงนี้นะ
แล้วมันก็หายไป
แล้วโดนลบไปแล้ว
เอาจริงเหรอฮะเออแปลกนะอยู่ดีก็มีคนลบไป
ใช่ เพลงเนี้ยสุดรวมสุดยอดเลยมือเบสที่อัดเพลงนี้นะ
ฮะ
คือพี่นอเคเชนโด
โอ้โห
มือแซกที่เป่าคือพี่โก้แซกแมน
ครับ
แล้วคนร้องคือพี่ปิงปองโซเตอร์ซิก
โอ้โห
คือเนี่ยเพลงเนี้ย แล้วเราเขียนเราเป็นเด็กม ห้าเราเขียนเพลงที่คนพวกนี้มาทำอะ
นี่งานเทพเลย
มือมือกีตาร์เป็นมือกีตาร์ของโยคีเพย์บอยคนที่อัดเพลงเนี้ย
โอ้โห สุดยอดมาก
นั่นอะเราเลยแบบเฮ้ยมัน
พี่ปั้นนี่คือใครครับเนี่ยทำไมมีศิลปิน <laughs> ไม่ใช่
พี่ปั้น
<laughs> ศิลปินที่แบบสามารถดึงมาร่วมงานได้เยอะมาก
ตอนนี้พี่ปั้นพี่ปั้นขายรองเท้าอยู่สยาม
อ้าว
<laughs> เดินก็เจอพี่ปั้น
พี่ปั้นเปลี่ยนแนว
ใช่รับรองเท้ามาขายอยู่สยาม
อ่าโอเคโอเคครับ
อืม
แล้วก็มีเอ่อทราบมา
เออ
นอกจากนักร้องศิลปินต่างๆแล้วยังมีดาราชื่อดัง
อืม
มาให้แต่งเพลงให้ฟังหรือยังไงครับหรือว่าให้แต่งเพลงอะไรให้อะครับ
อ๋อ คือตอนนั้นคือตอนนั้นอ้ำเนี่ย
ฮะ
อ้ำพัชราภาคือเขาบอกว่าเขาอยากจะหาของขวัญเซอร์ไพรส์ให้คุณแอม
ครับ
แฟนเขาทีเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรคือ คือให้ของเป็นชิ้นๆมันก็มันก็เบื่อแล้วอ่ะเขาเลยบอกว่าเขาอยากทำเพลง
ฮะ ครับ
มีเพลงของตัวเองสักเพลงหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็มี เอ็ม วี โดยที่ปกติแล้วอ้ำอ่ะเขาไม่เล่น เอ็ม วี
ครับผม
เขาก็เลยบอกเขาอยากทำ
ฮะ
เขาก็มาถามเราว่า ช่วยอ้ำได้ไหม
อ่า
เราบอกโอเคได้ฟรีเลยเราไม่เอาตังค์ด้วย
ครับผม
ทำให้เลย
ฮะ
ก็ถามอ้ำก็มาเล่นแล้วอ้ำก็ชวนเพื่อนมาชวนเมพิชชวนอะไรพวกนี้มาเล่นกันเต็มเลย
เออ เป็นผมผมก็ทำให้ฟรีครับผมจะได้นั่งดู
แล้ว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 สุดท้ายเนี่ยเพลงเนี้ย
เอ็มวี
อ้ำก็ ให้คนนี้มาร้องคนที่ร้องชื่อแอนหรืออะไรสักอย่างแอนมั้ง
พี่แอน
แอนอีโมชั่นทาว
พี่แอนอีโมอีโมชั่นทาวครับ
นั่นแหละ แอนเป็นคนร้องเพลงนี้
ฮะ
แล้วเพลงนี้เนี่ยตอนแรกคุยกันเสร็จปุ๊บว่า เฮ้ยพอทำออกมาแล้วชอบเราก็ชอบอ้ำก็ชอบทุกคนก็ชอบ
อืม ฮะ
เอ็ม วี เอ็ม วี ก็ดีเลยคือตัวแสดงขนาดนั้นอะ
ฮะ ครับผม
ก็เลยแบบเอายังไงมันควรจะเป็นเพลงขาย
เออ
ขายเลยไหมหรือหรือเก็บไว้ส่วนตัวสุดท้ายผมก็กับอ้ำมาคุยกันโอเคเราส่วนตัวดีกว่า
ฮะ
ก็จะมีคนได้ดูแค่ในงานวันเกิดนั้นแค่ห้าสิบคนแค่นั้นแล้วก็ไม่มีไม่มีออนที่ไหนเลย
โอ้ สุดยอดฮะคือเป็นเพลงที่ดีมาก
ใช่เป็นเพลงดีมากเพลงหนึ่งเพลงนี้เพราะเลย
เป็นความหมายยังไงครับคุณอ้ำเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณแอมอยากรู้จังเลยอะ
คือ คืออ้ำอ้ำแต่งชื่อเพลงเองเลยชื่อว่า
ครับ
เอ่อเพลงนี้เพลงเธอเลยคืออ้ำเป็นคนตั้งตั้งชื่อเพลงเองเลย
อืม ฮะ
แล้วสุดท้ายเนี่ย พอเสร็จอ้ำก็ถามว่า เพลงนี้มันจะควรจะเป็นยังไงต่อเราก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันเราให้เป็นของขวัญด้วยเราก็เลยพาอ้ำไปที่จดลิขสิทธิ์แล้วเราก็บอกว่าเรายกให้เป็นลิขสิทธิ์อ้ำพัชราภาไปเลย
ครับ ครับ โอ้โห
แล้วก็ออกเป็นกระดาษมาเลยอ้ำพัชราภาเป็นเจ้าของเพลงนี้
เพลงนี้เพื่อเธอ
ใช่ เพลงนี้เพลงเธอเพลงนี้
เพลงนี้เพลงเธอเพลงนี้เพลงเธอนะฮะคุณแอมได้ฟังอยู่คนเดียวอิจฉา
เพลงเพลงนี้เพลงนี้ เนี่ยจริงๆยังยังจีบมันอยู่ตลอดเลยบอก
ฮะ
เฮ้ยวันหนึ่งถ้าไม่รู้จะปล่อยเพลงอะไรออกมาในตลาดแล้ว
อืม
งัดอันนี้ออกมาเหอะอ้ำคนควรจะได้ฟังได้ดูนะ
อืม
เอ็ม วี ก็ดีนะ
ครับ
เอ็ม วี ดีเลยผู้กำกับ
แล้วคุณอ้ำว่ายังไงครับขอก่อนขอก่อนขอเก็บไว้ก่อน
บอก บอกขอคิดดูก่อนขอคิดดูก่อน
อ่าคุณอ้ำครับเอ่อถ้าสมมติว่าเห็นแก่พวกเราตาดำๆก็ปล่อยออกมาให้พวกเราฟังกันเถอะนะฮะ
อย่างนี้ มันอยู่ใน iPad ผมอะ เอ็ม วี
เหรอฮะ
แต่ว่า iPad ผมมันพังไปแล้ว
มันพังแล้วคุณฟองเบียร์บอกผมทำไมครับเนี่ย
<laughs> ผมอยากเอาไปซ่อมแต่เดี๋ยวซ่อมแล้วเดี๋ยวไฟล์มันหลุดไปไง
อ่ะพูดถึงอ่าแค่นี้จริงๆแล้วเวลาของเราเนี่ยโอ้โหถ้ามีเยอะเนี่ยเราคุยกันได้ ยาวแน่นอนแต่ว่าเวลามันมีจำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องรวบรัดนิดหนึ่งพี่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึง
<laughs> อ่าได้
ปัจจุบันเลยแล้วกันพี่ว่า
อ่า
การเป็นนักแต่งเพลงเนี่ย
อืม
มันมีอุปสรรคไหม
ถ้าเป็นนักแต่งเพลงอุป
มันมีตอนแบบคิดไม่ออกไหมมันมีตอนที่แบบเฮ้ยแต่งออกมาแล้วแบบมีค่ายไม่เอาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่
เพื่ออุปสรรคเนี่ยมัน มันมีมันมีหลายเชิงคือถ้าเป็นเป็นเชิงธุรกิจเนี่ย มันก็คือมันเป็นสินค้าที่ทำออกมาวันแรกถ้าถ้าในเชิงบริหารเราบอกว่าทำออกมาวันแรกสินค้าคุณก็ราคาศูนย์บาทแล้วเพราะว่าของปลอมมันเสร็จพร้อมคุณได้เลยในวันนั้นเลย
ครับ มันเสร็จได้ยังไงฮะ
คือเสร็จปุ๊บมันก็ปล่อยเพลงปุ๊บมันก็ดูดออกไปขายกันได้วันนั้นเลยไง
อ่า ครับผม
เพราะนั้นคือถ้าถ้าอุปสรรคในเชิงธุรกิจมันคงเป็นเรื่องของของมูลค่าของของสินค้าที่เราทำออกไปแต่ถ้าในเชิงความคิดเนี่ยผมผมไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนั้นเพราะว่าผมผมอาจจะ
ครับ
manage ตัวเองผมไม่ชอบอยู่ในความเครียด
ครับ
ผมจะมีแค่วันอยากทำงานกับวันไม่อยาก
ฮะ
จะไม่มีวันที่แบบว่าต้องมานั่งทำมาอยู่กับความคิดที่มันคิดไม่ออก
ครับ
ผมจะไม่ไม่ให้มันเกิดแบบนั้นว่าทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่สนุกละ
ครับผม
เหลือแค่อยากทำกับไม่อยากทำพอ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็เราต้องตัดให้
อืม
ชัดเจน
แต่ถ้าความไม่อยากทำมันเข้ามามากขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
คือ ฮะ
เจ้านายไม่ happy ละ
อ่าถูกต้อง
อาจจะไม่อยากจ้าง
<laughs> เพราะฉะนั้นต้องไปหา
<laughs> balance ดี
ต้องไปหาสิ่งที่จะทำให้เราอยากทำไปหาเขาเรียกว่าหาแรงบันดาลใจ
ๆใช่ใช่ ใช่ใช่
คือลาพักสักนิดนึงแต่กลับมาต้องกลับมาด้วยไฟนะคือเราอยู่ต้องอยู่ในดูสถานะของตัวเราด้วยใช่ไหมฮะว่าเออถ้าเรายังเป็นลูกจ้างอยู่
ใช่ ใช่
เราก็ต้องมีหาให้เจอโดยเร็ววัน
อะอย่างอย่างสมัยผมอยู่ที่เก่าเนี่ย ช่วงที่ผมเบื่อ
ครับ
ผมก็ไปบอกนายเลยว่าผมเบื่อ
ฮะ
เขาก็บอกโอเคสองเดือนนี้หยุดไปเลย
ครับผม
เอาเงินเดือนปกติถือว่าเป็นค่าทัศนศึกษา
ฮะ
แล้วพอกลับมาเดือนที่สามแต่งเพลงมาเจ๋งๆเลยนะ
ครับ
เราพอเราย้ายมาอยู่ค่ายใหม่เราก็คุยเหมือนกันเขาก็โอเคเบียร์ตามสบาย
ครับ
เราก็เลยโอเคชีวิตเรายังยัง manage แบบนั้นได้อยู่
ก็คือได้คุยแบบนี้ได้มีการตกลงกันไว้แบบนี้แล้วทำไมถึง
ยัง happy อยู่ในอาชีพใช่ ใช่
ออกจากค่ายยักษ์ใหญ่ฮะ
คือมันหลายปัจจัยหนึ่งเลยคือเมื่อก่อนตอนสร้างค่ายขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันเริ่มจากเล็กๆ คือมันเล็กๆจริงๆมีศิลปินเบอร์เดียวคือเล็กมาก
ครับ
แล้วก็ขยายขยายขยายไปเรื่อยจนวันหนึ่ง สินค้าคือจริงๆศิลปินก็คือมนุษย์เนี่ยแหละนะแต่ว่าในเชิงธุรกิจก็คือ
ครับผม
Product ศิลปินคือ Product
ครับ
แต่มันดันเป็น Product ที่มีชีวิตไง
ฮะ
ทีนี้พอเป็น Product ที่มีชีวิตเนี่ยมันเริ่มมันไม่เหมือนว่าเราทำปลากระป๋องเรากระป๋องไปวางตกบุบมันยังโวยวายอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
คือบางทีเนี่ยเรายังไม่การที่บางทีเรายังไม่ได้ทำอะไรให้แค่นี้บางทีก็มีน้อยใจ
ฮะ
ทำไมทำไมยังไม่ได้งานคนนี้ส่วนคนนี้ที่รออยู่ก็ทำไมงานเสร็จแล้วยังไม่ได้ออก
ครับ
คือพอทุกอย่างมันเริ่มเยอะขึ้นถามว่าจริงๆอยู่ต่อ control ได้ไหมมันก็ control ได้แต่ว่า ผมรู้สึกว่า ผมไม่สนุก
ฮะ
กับการต้องต้องต้องดูแลความรู้สึกคนจำนวนเยอะขนาดนั้น
ครับผม
ผมก็เลยอยากจะถอยออกมาแล้วให้กลับมาเริ่มเล็กใหม่ดีกว่า
ฮะ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันยังอยู่ในร่มคันใหญ่อยู่เนี่ยประชากรหรือว่าทีมงานเขายังมีเอาไปอุ้มพวกนั้นต่อได้แต่สำหรับผมอาจจะมีคนมาดูแลความรู้สึกผมไม่ได้
ครับ ฮะ อืม
ผมออกมาดูแลความรู้สึกก่อนดีกว่า
<coughs> ก็คืออย่างที่ได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะว่าพอมันไม่สนุกปุ๊บ
อืมอืมอืม อืม
เราก็ต้องถอยกลับมาดูว่าเฮ้ย
ใช่
option เราเป็นยังไงหรือว่าเราอยากจะทำยังไง
ใช่ใช่ ใช่
<coughs> กับ
อืม
อาชีพของเราแล้วก็กับ
อืม
ตัวแล้วก็ความรู้สึกของเราใช่ไหมฮะแล้วก็มาถึงจุดจุดนี้นะฮะตอนนี้อย่างที่บอกว่าออกมาจากค่ายยักษ์ใหญ่
อืม อืม
แล้วก็ พร้อมที่จะเริ่มเล็กๆใหม่ใช่ไหมฮะเป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับกับค่ายเพลงใหม่ล่าสุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพิ่งเปิดตัวกันไปไม่นานนี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับค่ายเพลงค่ายนี้ครับ
อืม อืมอืมอืม ครับ ครับผม
ให้เธอ
สนับสนุนโดยข้าวพันธุ์ดี
นี้นี่คือเพลงรักเพลงแรกที่ร้องให้เธอ